เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตเราดูเหมือนจะวนเวียนอยู่ในที่เดิม ไม่ว่าจะทำอะไรหรือไปที่ไหน ก็ไม่รู้สึกว่าได้เจอสิ่งใหม่ๆเลย ที่จะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา บางครั้งเราก็อาจจะต้องเดินออกจากพื้นที่ที่เราคุ้นเคย เพื่อค้นหาความหมายใหม่ๆ ที่จะทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของดาวทอฝัน ดาวดวงหนึ่งที่อยู่บนท้องฟ้าในที่มืดมิด มันไม่เหมือนดาวดวงอื่นๆ ที่ส่องแสงอยู่เป็นประจำ เพราะดาวทอฝันรู้สึกว่าการอยู่ในที่เดิมไม่เคยทำให้เรารู้จักตัวเองจริงๆ มันจึงตัดสินใจเดินทางไปยังที่ไกลๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ระหว่างทางดาวทอฝันได้พบกับดาวดวงอื่นๆ ที่มีเรื่องราวแตกต่างกันไป ดาวดวงหนึ่งบอกว่าชีวิตก็เหมือนกับการเดินทาง เมื่อเราได้ก้าวออกจากจุดเดิมๆ เราจะพบกับสิ่งใหม่ที่ทำให้เราเติบโต ขณะที่อีกดวงกล่าวว่า บางครั้งสิ่งที่เราค้นหาก็อาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่เราแค่ต้องเปิดใจรับมัน การเดินทางของดาวทอฝันนั้นทำให้มันได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่มีความหมายไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไปถึงจุดหมายปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกๆก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า และการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกลัว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะเติบโต วันหนึ่ง ดาวทอฝันพบกับดวงดาวหนึ่งที่ส่องแสงในที่มืดที่สุดบนท้องฟ้า ดาวดวงนั้นบอกว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ทุกก้าวที่เราเดินคือการเติมเต็มในตัวเราเอง อย่ากลัวที่จะลอง เพราะทุกๆความล้มเหลวคือบทเรียนที่มีค่า คำพูดนั้นทำให้ดาวทอฝันคิดถึงคำหนึ่งที่มันเคยได้ยิน ความกลัวไม่สามารถทำให้เราเติบโตได้ แต่ความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าทำให้เราค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง เมื่อดาวทอฝันกลับมาสู่ที่เดิมบนท้องฟ้า มันรู้สึกว่าไม่ใช่แค่แสงของมันที่สำคัญ แต่คือการที่มันสามารถแบ่งปันแสงนั้นให้กับดาวดวงอื่นๆ ที่กำลังมองหาความหมายในชีวิตของตัวเอง การเดินทางไม่เคยไร้ค่า ดาวทอฝันคิดในใจ ทุกก้าวที่เราเดินคือการสร้างเส้นทางของตัวเอง และจากนั้นมันก็เริ่มส่องแสงอย่างมั่นใจ เพราะมันรู้ว่าทุกๆความฝันนั้นมีค่า แม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้เราไปถึงที่ที่คิดว่าจุดหมายปลายทาง แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง ทุกวัน